สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับน้ำพริกหมูรวนมะเขือเทศนะคะ ก็คล้ายๆน้ำพริกอ่องค่ะ แต่ว่าแค่ใช้พริกเผาแล้วก็ วิธีทำ ไม่เหมือนกันค่ะ แค่นั้นเอง แล้วก็มีขนงหน่อไม้ต้ม มี มะเขือเปราะค่ะ มีลูกเนียง ลูกเนียงนี่เอามาโชว์เฉยนะคะ กินไม่หมดหรอกค่ะ เดี๋ยวมีคนบอกว่ากินเยอะเกินอะไรเงี้ย ก็ไม่ได้กินทั้งหมดนะ แล้วก็ผักค่ะ แล้วก็จะมีต้มฟักใส่ไก่นะคะ มิ้นทอดไก่ค่ะ มิ้นทอดไก่แล้วมิ้นก็เอาไก่ทอดเนี่ยไปใส่ในนี้ ต้มอร่อยค่ะ มันจะกินหอมหอมไก่ค่ะ ซุปฟักอร่อยนะคะ ก็คือน้ำพริกเผ็ดๆคู่กับ อะไรนะ ต้มฟักแซ่บมาก วันนี้นะคะ มิ้นขอใช้ถุงมือขยำข้าวนะคะ เพราะพริกอันเนี้ยคือจะบอกว่าแซ่บมาก คือมีน้ำพริกอย่างอื่นอ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ว่าพริกอันเนี้ยยอมแพ้ค่ะ แซ่บจริงๆ <laughs> แซ่บร้อนเลยแหละ วันนี้ก็กินข้าวกล้อง รู้สึกว่าจะตักมาเยอะนะข้าวกล้อง นี่ น้ำพริกมิ้น นี่เลยค่ะ สีสันน่ากินไหมคะทุกคน เฮ้ยลืมบอกมีมะเขือยาวด้วยนะคะ นี่มีมะเขือยาวด้วย นี่เลย ขนาดเผ็ดนะยังจะใส่เยอะอีก ถุงมือ ขยำ ขยำให้เข้าที่ก่อนแล้วค่อยถอด จริงๆใช่เรามันร้อนด้วยค่ะเพิ่งทอด เพิ่งอันนี้ผัดน้ำพริกมา อารมณ์คล้ายๆพริกเผา แต่ใส่มะเขือเทศ สีแบบว่านะ จัดจ้านมาก ไปกินกับมือได้แบบนี้ ไม่น่ากลัวละ <laughs> ลูกเนียง น้ำพริกของมิ้นนะคะ มิ้นใส่กะปิด้วยทีนี้เนี่ย แล้วมันต้องใส่น้ำปลานะคะ ปกติมิ้นใช้น้ำปลาทั่วไปมันจะค่อนข้างเค็ม มันก็จะใช้น้ำปลา ของตราเด็กสมบูรณ์ค่ะ น้ำปลาของตราเด็กสมบูรณ์คือไม่เค็มมากแล้วก็แบบ เหยาะข้าวกินยังอร่อยเลย ไม่เค็มมากหอม อร่อยค่ะ มิ้นก็เลยใส่ ต้องหาน้ำปลาที่มัน ไม่เค็มเกินไปอะค่ะ ฟักอร่อยมาก หน่อไม้ต้ม มันก็จะเรียกเป็นหน่อไม้ลวกทุกทีเลย มินจะบอกให้นะคะน้ำพริกอันเนี้ย ไม่ต้องมีกับข้าวก็กินได้ค่ะ มีไข่ต้มสักฟองหนึ่ง ไม่ต้องมีก็ได้ขยำข้าวกินกินกับผัก นี่ค่ะ มะเขือยาวต้ม บางคนบอกว่าทำไมมะเขือยาวมิ้นเขียวจังเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม น้ำเดือดแล้วมิ้นใส่เลยค่ะแล้วก็ปิดฝาทันที จะทำให้มะเขือไม่ดำนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้มน้ำเดือดใส่เกลืออะไรก็แล้วถ้าเปิดฝาไว้ยังไงก็ดำค่ะ หวาน ไก่ทอดขมิ้นนะคะ หอมขมิ้น เป็นเนื้อส่วน น่องติดสะโพกค่ะ ดูมันใส่กระดูก เนื้อมันเอาไปทอดหมดแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะ อร่อยมากๆน้ำพริก ใครแบบว่าไม่รู้วิธีทำนะคะ เดี๋ยวมินลงวิธีทำไว้ให้นะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะวันนี้ อิ่มไปอีกหนึ่งมื้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ